สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยหลังข่าวทาง NBT ภาคกลางนะครับวันนี้อยู่กับผมภาคภูมิพนาภักดีครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการของเราได้ทางดิจิตอลทีวีกดหมายเลข 11 อีกหนึ่งช่องทางการรับชมก็ผ่านทางเพจ Facebook Live ครับ Live NBT ภาคกลางท่านใดที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ก็สามารถกล่าวทักทายร่วมพูดคุยแสดงความคิดเห็นเข้ามาร่วมกันได้นะครับ คุณผู้ชมครับรายการคุยหลังข่าวของเราวันนี้ครับจะมาพูดคุยเกี่ยวกับงานใหญ่งานประจำปีของจังหวัดกาญจนบุรีครับก็คืองานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดประจำปี 2567 จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมสถานที่รูปแบบของการจัดงานรวมถึงไฮไลท์เด่นๆของงานนี้ว่ามีอะไรบ้างวันนี้ผมได้รับเกียรติจาก2ท่านครับท่านแรกท่านรณภพเวียงสิมมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีและอีกหนึ่งท่านครับท่านประสิทธิ์ปิมบุญท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรีมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการวันนี้สวัสดีครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านรองครับผมขอถามสักนิดหนึ่งเลยก่อนเกริ่นเลยว่างานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควปีนี้ จัดขึ้นเมื่อไหร่ครับท่าน
ครับงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับถือว่าเป็นงานประจำปี ที่ยิ่งใหญ่ของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเราจัดมาก็
ครับ
ปีนี้เป็นปีที่ 44 แล้วครับเริ่มตั้งแต่ 2523 นะครับ
ครับ
สำหรับในปีนี้นะครับกำหนดการจัดงานในวันพฤหัสบดีที่ 28 พฤศจิกายนนะครับถึง วันอาทิตย์ที่ 8 ธันวาคม 2567 นี้นะครับก็ 11 วัน
ครับ
นะครับซึ่ง ถามว่าทำไมปีนี้ถึง 11 วันนะครับเพราะว่า ตามการปฏิทินการกำหนดการจัดงานเนี่ยเราจะให้คล่อมในวันของที่บันทึกหน้าประวัติศาสตร์วันที่สะพาน แม่น้ำแควนะครับถูกระเบิดฝ่ายสัมพันธมิตรทำลายซึ่งตรงกับวันที่
ครับ
28 พฤศจิกายนนะครับปีนี้ก็เลยเริ่มต้นในวันที่
ครับ
28 เลยนะครับวันพฤหัสบดีครับ
ครับก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นให้ตรงกับวันเดียวกันเลยใช่ไหมครับท่านแล้วเรื่องของสถานที่บ้างครับเป็นสถานที่ไหนอะไรยังไงครับท่าน
ครับ ปีนี้สถานที่จัดงานก็ถ้าใครที่มาเยี่ยมชมงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดก็จะทราบดีเราไม่ได้เปลี่ยนสถานที่นะครับเป็นที่เดิมบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับจุดเดิมเลยแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณข้างกับ
ครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับจะเป็นบริเวณต่อเนื่องกันนะครับ
ครับ ครับ ครับก็อยู่แถวๆบริเวณสนามกลีบบัวสนามกีฬาใช่ไหมครับท่าน
ใช่ครับใช่ครับ
ครับวัตถุประสงค์ของงานนี้งานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควรวมถึงงานกาชาดประจำปีนี้เรามีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรครับท่าน
ครับวัตถุประสงค์หลักของการจัดงานนะครับแน่นอนก็เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชนนะครับพ่อค้าแม่ขายได้ขายของได้นะครับ แล้วก็เป็นการเผยแพร่ชื่อเสียงของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับและที่สำคัญยิ่งก็คือการส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์นะครับความเป็นมาของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ครับแล้วก็เชื่อว่านักท่องเที่ยวทั้งจากเมืองกาญเองและจังหวัดใกล้เคียงหรืออาจจะจังหวัดอื่นๆด้วยจะหลั่งไหลเข้ามาท่องเที่ยวในเมืองกาญมากขึ้นเลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
เป็นการสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนคนเมืองกาญด้วยใช่ไหมครับท่าน
ครับใช่ครับ
ครับรูปแบบของการจัดงานในปีนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับการจัดงานในปีนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งเป็นออกเป็น3ส่วนนะครับส่วนที่1นะครับเป็นส่วนที่น่าจะเป็นไฮไลท์ของการจัดงานก็คือการ แสดงแสงสีเสียงหรือ Light and Sound นะครับซึ่ง
ครับ
จะแสดงถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาของเส้นทางรถไฟสายมรณะและก็สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ ส่วนที่2ก็จะเป็นเรื่องของ งานบุญ งานกุศลก็คืองาน กาชาดประจำปีนะครับซึ่งเป็นการจัดร่วมกันมานานแล้วนะครับก็เป็นบริเวณงานก็แยกอีกส่วนหนึ่งไปอยู่ใกล้ๆกับ
ครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็จะมีกิจกรรมหลากหลายนะครับ แล้วส่วนที่3นะครับก็จะเป็นส่วนของเวทีกลาง
ครับ
นะครับซึ่งก็จะมีการแสดงกิจกรรมทางวัฒนธรรมนะครับมีการประกวดร้องเพลงประกวดวงสตริงนะครับแล้วก็ประกวด นางงามสันติภาพนะครับ
อืม
ซึ่งปีนี้น่าจะมีอะไรดีๆที่น่าติดตามชมนะครับคือพัฒนาการดีกว่าปีที่แล้วแน่นอนครับ
ครับ ครับก็คือมีหลากหลายกิจกรรมมากเลยเห็นว่าจะมีพวกเกี่ยวกับตลาดนานาชาติที่มีพวกอาหารเด็ดๆเด่นๆของทั้งเมืองกาญแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงมาจำหน่ายด้วยไหมครับท่าน
ครับ ครับ มีครับปีนี้แน่นอนครับเป็นทีมงานที่ฝ่ายกรรมการจัดงานได้คิดกันขึ้นมาใหม่นะครับ
ครับ
คือคอนเซปต์ของพวกเราในการจัดงานปีนี้อยากจะให้ดีกว่าปีที่ผ่านมานะครับมีอะไรแปลกใหม่ให้กับนักท่องเที่ยวและพี่น้องชาวกาญจนบุรีนะครับสิ่งที่กำหนดขึ้นมาใหม่นะครับในปีนี้ก็ ผมยกตัวอย่างนะครับเรื่อง
ครับ
ของ ตลาด นานาชาตินะครับตลาดนานาชาติก็จะอยู่บริเวณเดียวกับ Light and Sound นะครับก็จะมีบูธของชาติต่างๆ
อืมครับ
อย่างน้อยเนี่ย ไม่ต่ำกว่า10ชาตินะครับอย่างเช่น
อืม
ญี่ปุ่นเวียดนามอินเดีย หรือชาติอังกฤษเนเธอร์แลนด์ต่างๆเดี๋ยวไอ้ตรงนี้ขอให้ฝ่ายเตรียมงานได้คิดคอนเซปต์อยู่นะครับก็อาจจะมีทั้งจุดเช็คอิน
ครับ
มีอาหารนะครับมีการแต่งกายนะครับแล้วก็ มีการแสดงทางวัฒนธรรมของแต่ละประเทศนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งไฮไลท์นะครับที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมงานนะครับ
ครับก็ถือว่ากิจกรรมหลากหลายอาหารการกินครบถ้วนถือว่าเป็นงานใหญ่ประจำปีซึ่งก็ยิ่งใหญ่อลังการ
ครับ ครับ
แน่นอนใช่ไหมครับเมื่อกี้ท่านพูดถึงเรื่องของนางงามสันติภาพและธิดาการสะพานข้ามแม่น้ำแควเห็นว่าเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้แล้วใช่ไหมครับท่าน
ครับครับ
ครับ
คือถ้าใครติดตามงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควในปีที่แล้วนะครับเรามีการประกวด เทพีสันติภาพนะครับก็มีเสียงเรียกร้องว่าอยากจะให้เปิด ประกวด คนในพื้นที่เราด้วยนะครับก็เลยปีนี้ทางผู้จัดก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับก็เลย
อา ครับ
มีการประกวดธิดาการสะพานข้ามแม่น้ำแควรับสมัครเฉพาะคนเมืองกาญนะครับที่มีภูมิลำเนาอยู่ในเมืองกาญนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับที่น่าติดตามชมและเชียร์นะครับสาวเมืองกาญความงามของคนเมืองกาญเรานะครับ
อืม ไปเจอแต่คนสวยๆแน่นอนไปในงานแล้วก็เห็นว่ามีการร่วมกันแต่งกายย้อนยุคด้วยใช่ไหมครับทีมในปีนี้
ครับ ครับ ครับก็ในบริเวณเวทีกลางนะครับเราก็จะมีเรื่องของสินค้าโอท็อปเรื่องของอาหารการกินของดีของจังหวัดกาญจนบุรีมาแล้วก็การแต่งกายย้อนยุค
ครับ
มาในสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับ
อืม
ก็เชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวถ้าร่วมทีมงานกับพวกเราก็แต่งกายย้อนยุคมาร่วมงานได้นะครับ
ครับให้เข้าทีมกับที่สมัยสงครามโลกครั้งที่2 เลย
ครับ ครั้งที่ 2ครับ
ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นทีมงานหลักของงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับแล้วก็เมื่อกี้ท่านพูดถึงกิจกรรมหลากหลายทั้งเรื่องของการแสดงแสงสีสุดตระการตาการแสดงนานาชาติประกวดนางงามสันติภาพแล้วก็จะมีพวกการประกวดร้องเพลงมีวงดนตรีด้วยใช่ไหมครับที่จะมาเล่นเกี่ยวกับกิจกรรมภายในงาน
ครับ ครับ
เด่นๆอันนี้ต้องถามก่อนว่านักท่องเที่ยวที่เขาจะเข้ามาเที่ยวงานนี้เนี่ยเขาต้องเสียค่าใช้จ่ายหรือเสียค่าบัตรเสียค่าผ่านประตูไหมครับท่าน
แน่นอนครับเราจัดมาหลายปีแล้วนะครับที่เราไม่ได้เก็บค่าผ่านประตู
อา
เพราะฉะนั้นปีนี้ก็ยังยืนยันหลักการเดิมนะครับเราไม่ได้เก็บค่าผ่านประตูเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ก็เพียงแต่ท่านต้องมาก่อนเวลาการแสดงนะครับแล้วก็
อา
มาเข้าคิวรับบัตร เพื่อเข้างานได้เลยนะครับ
อืม
เราจัดเตรียมที่นั่งไว้เพียงพอนะครับ ไม่ต่ำกว่าพันกว่าที่นั่งนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าใครเข้าชมไม่ได้ข้างนอกเราก็จัดจอขนาดใหญ่ LCD ได้
อ๋อมี
นะครับ
LED ตัวใหญ่ๆไว้รองรับอีกหลายร้อยที่นั่งเลย
ขนาดใหญ่เลยครับ ครับ ครับ
ครับก็คือ1,000กว่าท่านสามารถเข้าได้แต่จะไม่มีการจองล่วงหน้าใช่ไหมครับหรือสามารถจองได้
ครับ
ถ้าบัตรเข้าชมงานแบบนี้
เราให้มาหน้างานนะครับเพราะถ้าจองอาจจะ
อา
ทำให้โอกาสคนที่มารอคิวอาจจะไม่ได้คิวนะครับ
ครับ
ก็เราใช้วิธีการเดิมฮะเหมือนที่ทุกปีที่เราจัดมาคือมาที่หน้างานเลยครับ
ครับ แล้วเรื่องของจองก็จองไม่ได้ต้องมาหน้างาน1,000กว่าที่นั่ง
ครับ
ไปคุยเรื่องของงานกาชาดกันบ้าง งานกาชาดปีนี้ จัดร่วมกับงานสัปดาห์สะพานซึ่งถือว่าจัดพร้อมกันมาอย่างยาวนานแล้วให้เล่า detail รายละเอียดของงานกาชาดในปีนี้บ้างครับท่านว่ามีกิจกรรมอะไรเด่นๆบ้างครับ
ครับในส่วนของงานกาชาดปีนี้ก็จะมีอยู่2ส่วนนะครับส่วนหนึ่งที่เป็นที่ชื่นชอบของ บรรดาหนูๆน้องๆทั้งหลายแล้วก็ผู้ปกครองที่พาเด็กมาเยี่ยมชมนะครับก็คือ
ครับ
ทำบุญกับกาชาดแล้วก็เสี่ยงดวงกับมัจฉากาชาดนะครับคือเหมือนกับเป็นการตักไข่
ตักไข่
แล้วก็มาเปิดลุ้นรางวัลนะครับ
อืม
ใครได้รางวัลใหญ่นะครับของมัจฉากาชาดนี่ก็คือมอเตอร์ไซค์นะครับออกทุกคืนนะครับ
อา
แล้วก็รางวัลลดหลั่นรองลงมานะครับ
ครับ
แล้วปีนี้ ที่เป็นพิเศษเรามีรางวัลปลอบใจนะครับปีนี้จะไม่เป็นสินค้าแบบทุกปีนะครับจะเป็นของจุกจิกอย่างอื่นไม่ใช่ปีนี้จะเป็นสินค้าในจังหวัดกาญจนบุรีเรานะครับที่ผลิตขึ้นมาในจังหวัดส่งเสริมสินค้าของชุมชนด้วยนะครับจะเอามาเป็นรางวัลปลอบใจสำหรับคนที่ไม่ได้รางวัลใหญ่นะครับ
อืม
อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น สลากกาชาดนะครับสลากกาชาดก็ ทุกปีนะครับเราก็มีการจำหน่ายสลากกาชาดไปยังทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับ ก็ในงานก็จะมีจำหน่ายสลากกาชาดนะครับแล้วก็รางวัลใหญ่ปีนี้ก็เช่นเดิมครับรถเก๋งโตโยต้ายาริส
ครับ
นะครับ รางวัลรองมาก็เป็นมอเตอร์ไซค์นะครับตู้เย็นนะครับทีวี55 นิ้วนะครับ
อืม
เครื่องไมโครเวฟนะครับนี่ก็คือรางวัลในการออกสลากการกุศลกาชาดนะครับใบละ 100นะครับใบละ100
ครับ ใบละ 100 บาท
บาทเท่านั้นเองนะครับ
ถือว่าช่วยทำบุญด้วยเพราะกาชาดก็จะเอาเงินส่วนนี้ไปจัดแจงให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปที่ไปช่วยกันทำบุญเป็นกุศลแถมยังได้รุ้นรางวัลใหญ่อีกด้วยทั้ง
ครับ ครับ ครับ
รถยนต์
ครับ
ทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆก็ถือว่าคุ้มค่าคือ100บาทต่อใบเนี่ย
ครับ
ไม่แพงอยู่แล้วแล้วก็ถือว่าเป็นการทำบุญอยู่แล้ว
ไม่แพงครับไม่แพง ทำบุญ
แถมยังได้รางวัลอีก
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรางวัลใหญ่แล้วก็ยังมีรางวัลของ สินค้าดีๆจากเมืองกาญที่มาเป็นรางวัลปลอบใจให้คุณผู้คนที่เข้ามาร่วมงานด้วยใช่ไหมครับท่าน
ครับ ครับ
แล้วอย่างสลากกาชาดใบละ100มัจฉากาชาดตักไข่
20 บาทครับเหมือนเดิม
20บาท 20บาท
แต่แน่นอนรางวัลที่ปลอบใจที่ท่านจะได้เนี่ยปีนี้ท่านต้องแปลกใจผมว่าเป็นรางวัลที่อย่างที่ผมเรียนว่าเป็นสินค้าในจังหวัดเรา
ครับ
สินค้าบางตัวท่านอาจจะไม่เคยเห็น
อืม
แต่เราขอมาช่วยมาประจำพันให้แล้วเขาก็ลดราคามาให้เป็นพิเศษ
อืม
นะครับ ผมยกตัวอย่างอะไรก็ได้
แอบ แอบจะแอบกระซิบถามพอดีเลยว่ามันมีอะไรบ้าง
บางอย่างก็เป็น ข้าวโพดกระป๋อง
อาครับครับ
ซึ่งมีมูลค่า ผมว่ามากกว่ามูลค่าไข่20 บาทนะครับและอย่างอื่นอีกนะครับที่ผู้ประกอบการในพื้นที่เราเนี่ยเอามาร่วมทำบุญทำกุศลกับกาชาดนะครับ
ครับ อืม ครับ ก็คือยังไงก็มีแต่ได้กับได้ไม่ต้องพูดถึงได้หรอกเพราะถือว่าเราได้ทำบุญอยู่แล้วแต่ก็จะมีรางวัลให้กับทุกท่านที่ไปเที่ยวในงานแล้วก็ไปซื้อสลากด้วย
ครับ ครับ ครับ
แล้วผลการออกรางวัลเราจับรางวัลหรือออกรางวัลให้ท่านที่เขาซื้อบัตรเนี่ยทราบตอนไหนครับ
ครับการออกรางวัลนะครับจะเป็นวันสุดท้ายของการจัดงานกาชาดก็คือวันอาทิตย์ที่8 ธันวาคมนะครับโดยเราใช้การหมุนวงล้อเหมือนทุกปีนะครับวงล้อของกองสลากมานะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่หมุนรางวัลกันเชียร์กันสดๆวันนั้นเลยนะครับ
ครับ
ก็จะรู้ผลกันวันนั้นเลยว่าใครจะได้รางวัลเป็นรถเก๋งรางวัลที่1ของเรานะหรือมอเตอร์ไซค์หรือรางวัลใหญ่ต่างๆนะครับก็จะรู้ผลกันวันที่8
อืม ครับ
ธันวาคมนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับมาเที่ยวชมงานกาชาดแล้วก็ร่วมทำบุญกับสภากาชาดไทยเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ครับผมอันนี้ก็คือเรื่องของงานกาชาดในส่วนหนึ่งของงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแคว
ครับ
มาถึงไฮไลท์เด็ดที่สุดของงานสะพานปีนี้ คงหนีไม่พ้นเรื่องของงานแสดงแสงสีเสียงที่เรียกว่าสุดยิ่งใหญ่มีการระเบิดสะพานในทุกปีอยู่แล้ว อันนี้ต้องขออนุญาตสอบถามท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเพราะถือว่าน่าจะเป็นแม่งานเกี่ยวกับงานแสดงแสงสีเสียงสุดยิ่งใหญ่นี้เลย
ครับ
งานแสดงแสงสีเสียงนี้มีรูปแบบการจัดงานหรือมีกิจกรรมไฮไลท์อะไรบ้างครับท่าน
ครับในการแสดงแสงสีเสียงในปีนี้นะครับเราใช้ชื่อชุดการแสดงว่าสะพานข้ามแม่น้ำแควตำนาน รอยจารึกสู่สันติภาพนะครับ
ครับ
ซึ่งไฮไลท์ของในปีนี้ต้องนำเรียนนิดนึงก่อนว่า เรามีทั้งหมด 11 รอบนะครับ
ครับ
เราจะมีหยุดวันที่ 4 วันที่ 5 ซึ่ง ในวันที่หยุดเนี่ยเราไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีการแสดงนะครับเราจะมีการแสดงทางวัฒนธรรมเข้ามาแทรกของเรื่องของแสงสีเสียงนะครับ
ครับ
โดยการแสดงแสงสีเสียงในปีนี้ เราจะเน้นเรื่องของการนำเสนอ ประวัติศาสตร์ ที่ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น
ครับ
แล้วก็ เรามีจอ LED เนี่ยขนาด100 ตารางเมตรตั้งอยู่อีกฝั่งตรงข้าม
ครับ
เพื่อเป็นการนำสายตาการเล่าเรื่องจะแตกต่างไปที่เราไม่ได้โฟกัสที่ตรงเวทีอย่างเดียวนะครับ
ครับ
แล้วในส่วนของรายละเอียดของ detail การนำเสนอหรือเล่าเรื่องเนี่ยเราแบ่งเป็น4องค์
ครับ
นะครับก็องค์แรกประกอบด้วยเรื่องของ ความงามของเมืองกาญซึ่งตรงนี้ไฮไลท์มันคือเราจะโชว์วิถีชีวิตธรรมเนียมประเพณีของจังหวัดกาญให้เห็นว่า จังหวัดกาญคนกาญมีความน่าอัตลักษณ์น่ารักอย่างไรนะครับและองค์ที่2เรื่องของปฐมบทสงครามโลกครั้งที่2เราก็จะนำเข้าสู่ ความเป็นมาของสงครามโลกครั้งที่2 ว่าเป็นอย่างไรนะครับและในส่วนไฮไลท์ของธีมองค์ที่3ก็คือสะพานข้ามน้ำแควเราก็จะนำเสนอเรื่องของว่าที่มาของสะพานข้ามน้ำแควเป็นอย่างไร
ครับ
เชลยศึกมาช่วยกันสร้างสะพานข้ามน้ำแควเป็นอย่างไรนะครับและท้ายที่สุดก็คือ รอยจารึกสันติภาพนะครับเราก็จะ ทำให้เห็นว่าการที่เรามีสงครามหรือ ทำให้เกิดความขัดแย้งเนี่ยจริงๆแล้วเราได้อะไรขึ้นมาและเราได้ความทรงจำอะไรขึ้นมาและท้ายที่สุดเราก็จะนำเสนอถึงเรื่องของ สิ่งที่จังหวัดกาญที่มี แหล่งท่องเที่ยวอะไรและจังหวัดกาญได้อะไรจาก ประวัติศาสตร์ในครั้งนี้นะครับ
อืม
ซึ่งแน่นอนครับในส่วนนี้ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นการเล่าสู่กันฟังแต่ว่าอยากให้นักท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
ได้มาชมเองว่าปีนี้ความยิ่งใหญ่ของงานสะพานข้ามน้ำแควโดยเฉพาะแสงสีเสียงเนี่ยเป็นอย่างไร
ครับ
เชื่อว่าถ้าท่านทุกคนได้มาเนี่ยจะประทับใจแน่นอน แล้วก็ หาเวลาว่างมาดูนอกจากจะเป็นชมแสงสีเสียงแล้วเรามีกิจกรรมมากมายที่ทำที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้ เสนอไปแล้วนะครับก็ฝากเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมงานสะพานข้ามน้ำแควและงานกาชาดของจังหวัดกาญจนบุรีในปีนี้ครับ
ครับ ครับก็ถือว่างานนี้เป็นการแสดงนี้ชุดการแสดงนี้ก็จะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ของตั้งแต่การสร้างสะพานประวัติของพี่น้องชาวกาญจนบุรีในยุคสมัยนั้นสงครามโลกครั้งที่2 ใช่ไหมครับก็อยากให้มาสัมผัสด้วยสายตาของทุกท่านเองเชื่อว่าจะมีเกิดความประทับใจอย่างแน่นอนใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
แบบนี้จัดทุกวัน11วันเต็มเลยไหมแล้วก็จัดแสดงช่วงเวลาไหนครับท่าน
ก็ขออนุญาตนะครับก็คือ
ครับ
เราเริ่มวัน ที่ 8 ถึงวันที่ 8 แต่ว่าเราจะหยุดแสงสีเสียงคือวันที่
ครับ
4 วันที่ 5 ใช่ครับ
4 กับ 5 ธันวาคม
แล้วก็ในเฉพาะวันเสาร์เนี่ยครับวันเสาร์2เสาร์นะครับ
ครับ
ก็จะมีการแสดง 2 รอบ
ครับ
นะครับ ก็จะเป็นเริ่มตั้งแต่รอบแรกคือทุ่มหนึ่ง
ครับ
นะทุ่มตรง รอบที่ 2 ก็ประมาณ3 ทุ่ม
ครับ
ซึ่งในปีนี้ในแต่ทุกการแสดงและทุกวันเนี่ยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยได้มีการแสดง พลุ มหกรรมพลุปิดท้ายให้อีกต่างหาก
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่ 2 วันที่ 5 เรามีแปลอักษรโดรนด้วยเพิ่มเข้ามา ซึ่งในจุดตรงนั้นจะเป็นไฮไลท์ว่า มาปีนี้ประทับใจแน่นอน นอกจากแสงสีเสียงยังมีมหกรรมพลุ มีการแปลอักษรโดรน ซึ่งโดรนนี้จะจัดแสดงวันที่ 2 ถึงวันที่ 5 นะครับ
ครับ
โดยการสนับสนุนของทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี อันนี้อยากให้มาดูมาชมกัน
อืม
เยอะๆ
เกิดความประทับใจแน่นอน
ซึ่งอย่างที่นำเรียนว่า เรามีกิจกรรมมากมาย นอกจากแสงสีเสียงเนี่ยเรามีเวทีทั้งหมด 3 เวที นั่นแปลว่านักท่องเที่ยวเนี่ยได้เลือกชม
ครับ
เลือกช็อปเลือกชิม เพราะเรามีการออกร้านค้ามากมายของชุมชน ของดีของเด่นของแต่ละอำเภอด้วย ก็อยากฝากทาง นักท่องเที่ยว มาเที่ยวชมงานสะพานในปีนี้ครับ
ครับอย่างการแสดงนี่ทุกวันวันละ1รอบยกเว้นวันที่4ถึง5แล้วก็ทุกวันเสาร์ก็จะมีจัดแสดง2รอบรอบแรกคือ1 ทุ่มของทุกวันจนถึง40นาทีก็จะเป็นทุ่ม40 การแสดงรอบ2ก็จะประมาณ
2 ทุ่ม ครับ 2 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่มครับ
2ทุ่มครึ่งถึง3 ทุ่มนิดๆประมาณนี้และที่สำคัญไม่ได้มีเวทีเดียวงานนี้มีมากถึง3เวทีด้วยกันให้ท่านที่ไปร่วมงานสามารถเลือกชิมเลือกช็อปแชะได้เพราะว่าจุดเช็คอินถ่ายรูปเชื่อว่าคงสวยงาม มากๆหลายจุดเลยทีเดียวใช่ไหมครับ ท่านรองมีอะไรอยากจะเสริมเรื่องเกี่ยวกับการแสดงแสงสีเสียงบ้างไหมครับ
ครับในเวทีแสงสีเสียงอย่างที่ท่านท่องเที่ยวและกีฬาได้นำเรียนเมื่อสักครู่นะครับวันที่ 4 วันที่ 5 เราไม่ได้ปล่อยเวทีว่างนะครับมีกิจกรรมซึ่งผมว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับคือ
ครับ
อย่างวันที่ 4 เนี่ยก็จะมีวงดนตรี ยุคท่านนายกเรียกว่า 60 70 80 นะครับคือวง The Parade นะครับเป็นวงที่มีชื่อเสียงโด่งดังในยุครุ่นพวกผมเนี่ยแหละนะก็อยากเชิญชวนให้มาชมกันนะครับ
ครับ
แล้วก็ในวันที่ 5 นะครับก็จะมีวงคอรัสระดับโลกนะครับสวนภูคอรัสนะครับซึ่งได้รางวัลในงานเทศกาลดนตรีนานาชาติที่ประเทศอังกฤษมาแล้วนะครับก็จะมาแสดงให้ชม
อืม ครับ ครับ
แล้วก็จะมีกิจกรรมเทิดพระเกียรตินะครับในหลวงรัชกาลที่ 9 ในวันที่ 5 ธันวาคมนี้ด้วยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวทีที่ว่างจากแสงสีเสียงในวันที่ 4 วันที่ 5 ก็จะมีกิจกรรมเต็มวงนะครับแล้วก็มีเทศกาลพลุด้วย รวมทั้งแปลอักษรโดยโดรน 500 ลำนะครับ
ครับ
ก็อยากนำเรียนเพิ่มเติมนะครับ2เวทีนั้นยังมีกิจกรรมแน่นทุกวันนะครับ
เท่าที่ฟังมาเหมือนจะเป็นไฮไลท์ทุกเวทีทุกงานเลยทั้งการแปลอักษรโดรนการแสดงดนตรีมีวงคอรัสระดับโลกด้วยที่เข้ามาร่วมงานนี้ให้เวทีนั้นสามารถสร้างความสนุกสนานความตื่นตาความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวชมภายในงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับก็แล้วอย่างวงดนตรีที่เห็นว่าจะมีวงชื่อดังศิลปินชื่อดังมาร่วมงาน
ครับ ครับ
สะพานด้วยมีวงอะไรบ้างนะครับอย่างเห็นมี Big Ass มีคาราบาว
คือ ถ้าในส่วนของภาคเอกชนนะครับที่มาจัดก็ขอนำเรียนว่าเวทีตรงนั้นเป็นภาคเอกชนที่มาจัดเก็บค่าผ่านประตูนะครับ
ครับ อืม อ๋อครับ
แต่ทุกเวทีที่ผมกล่าวมากับท่านท่องเที่ยวกีฬาเนี่ยฟรีหมด
อ่า
เว้นเวทีส่วนของภาคเอกชนที่มาจัดเนี่ยก็จะมีอย่างเช่นคาราบาวนะครับวงดังๆอีกหลายวงนะครับอันนั้นก็จะมีการเก็บค่าผ่านประตูนะครับ
ครับ ครับ อ่า
แล้วก็จะมีเรื่องของมหกรรมร้านค้านะครับที่จะมา ขายสินค้าทั้งของกินของใช้500กว่าล้านนะครับแล้วก็มีเครื่องเล่นสวนสนุกต่างๆนะครับไม่ต่ำกว่า20ชนิดสำหรับน้องๆหนูๆที่ตามผู้ปกครองมาเที่ยวงาน
ครับครับ
นะครับ ก็มีอีกมากมายนะครับผม อยากให้พวกเราได้ติดตามชมทางเพจประชาสัมพันธ์ต่างๆทั้งของประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับทั้งเพจของท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด
ครับก็ติดตามในเพจ Facebook ได้ทั้ง
ครับ
สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรีรวมถึงเพจท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรีด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
อย่างเมื่อกี้ต้องย้ำสักนิดนึงเพราะว่าคุณผู้ชมบอกว่าเฮ้ยเข้างานฟรีพอไปถ้าไปดูพวกคอนเสิร์ตของทางภาคเอกชนอะไรเงี้ยอาจจะต้องเสียค่าบัตรค่าอะไร
ครับ
ครับ
ใช่ไหมครับรวมถึงก็ยังมีพวกของเล่นให้เด็กๆน้องๆ หลายท่านที่อาจจะพ่อแม่พาไปแล้วก็อาจจะไปเล่นเครื่องเล่นได้ความปลอดภัย เรามีการดูแลเรื่องระบบความปลอดภัยทั้งเรื่องของ safety ภายในงานแล้วก็ระบบการวางระบบจราจรยังไงบ้างครับท่านในงานเพราะว่าเชื่อว่าคนเยอะแน่
แน่นอนเรื่องความปลอดภัยนี่ก็จะมีทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเจ้าหน้าที่กองอาสารักษาดินแดนนะครับคอยดูแลตลอดงานรวมทั้งอาสาสมัครด้วยนะครับสำหรับความปลอดภัยในของเล่นการละเล่นต่างๆก็จะมีการดูแลควบคุมต้องถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง
ๆครับ ครับ ครับครับ
เครื่องละเล่นชิงช้าสวรรค์หรืออุปกรณ์ต่างๆก็ต้อง safety หมดนะครับ ส่วนการ แสดงแสงสีเสียงนะครับที่บอกว่าปีนี้จะมีเอฟเฟกต์อลังการแน่นอนนะครับก็มีเรื่องดูแลเรื่องความปลอดภัยด้วยมีการประกันนะทำประกันให้ทุกท่านที่มาเข้าชมงานนะครับ
อืม อ๋อ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับผมก็ขอย้ำแล้วเรื่องความปลอดภัยนี้เราดูแลมาอย่างเข้มข้นตลอดทุกปีนะครับไม่เคยมีปัญหา
ครับครับ ครับเรียกว่าความปลอดภัยต้องมาก่อนเป็นอันดับหนึ่งเลยใช่ครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนที่มาจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องเกี่ยวกับเฮ้ย
ครับ ครับ
จะมีอะไรหรือเปล่าหรือมีเกิดเหตุไม่คาดฝันทางนี้เตรียมพร้อมที่จะรองรับสถานการณ์ไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ทุกท่านที่มาก็สบายใจได้ครับ อันนี้พูดถึงความปลอดภัยไปแล้วพูดถึงกิจกรรมไฮไลท์เด็ดๆไปแล้วก่อนจะจากลารายการกันไป ให้ทั้งสองท่านฝากเชิญชวนคุณผู้ชมที่สนใจทั้งจังหวัดเมืองกาญจนบุรีเองรวมถึงจังหวัดใกล้เคียงให้มาเที่ยวงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควรวมถึงงานกาชาดประจำปีนี้หน่อยครับทั้งสองท่านเลยครับเชิญท่านรองครับ
ครับก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับทั้งชาวจังหวัดกาญจนบุรี หรือชาวต่างจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับรวมทั้งนักท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับมาเที่ยวชม งานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและร่วมทำบุญกับงานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แล้วนอกจากนั้นเมื่อท่านวางแผนการท่องเที่ยวในจังหวัดกาญนอกจากมาเที่ยวในงานแล้วนะครับสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรีมีมากมายจริงๆนะครับ
ครับ
ทั้งสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับเรามีเขื่อนใหญ่ๆแหล่งน้ำตามธรรมชาตินะครับมีทั้งน้ำตกมีทั้งถ้ำที่สวยงามนะครับแล้วก็มีสะพานนะครับที่น่า มีสถิติเป็นระดับโลกคือสะพานมอญนะครับเป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดเป็นอันดับ2ของโลกนะครับแล้วก็แน่นอนสะพานที่เป็น สัญลักษณ์ของ สงครามโลกครั้งที่2ก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแควแล้วก็เส้นทางรถไฟสายมรณะนะครับแล้วเรามีอีกหนึ่งสะพานเป็นสะพานใหม่เอี่ยมของเราก็คือสกายวอล์กนะครับอยากเชิญชวนมาท่องเที่ยวมาชมนะครับ
ครับ อา อยู่ที่ท่าน้ำนี่เอง ครับ
แล้วก็มีอีกเยอะแยะนะครับวางแผนท่องเที่ยวให้ดีในเมืองกาญหน้าหนาวยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
ครับก็ขอบคุณมากนะครับ ไปต่อที่ท่านท่องเที่ยวครับ
ครับก็ ฝากเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับอย่างที่ผมนำเรียนว่าการมาเที่ยวงานสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ย ไฮไลท์บางส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือแสงสีเสียงซึ่งเป็นการเล่าเรื่องทางประวัติศาสตร์แต่ในปีนี้เราจะเอาประวัติศาสตร์ ให้เล่าแบบน่าตื่นตาตื่นใจในรูปแบบใหม่นะครับแล้วก็ ผมเชื่อว่าคนที่เคยดูในทุกๆปีถ้ามาอีกจะรู้ว่ามีความแตกต่างอย่างไรนะครับในเรื่องของงานแสงสีเสียงเนี่ยผมเน้นย้ำว่า ผมอยากเชิญชวนให้มาลองชมดูว่าจะ ไม่ผิดหวังและประทับใจแน่นอนในขณะเดียวกันตามที่ท่านรองได้นำเรียนว่า เรามีแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับ ที่ทั้งอำเภอเมือง อำเภออื่นๆอำเภอศรีสวัสดิ์อำเภอสังขะนะครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับมาเที่ยวงานสะพานแล้วเนี่ยได้ไปเที่ยวชมแหล่งท่องเที่ยวต่างๆในจังหวัดกาญจนบุรีด้วยแล้วก็ถือว่านอกจากทำบุญงาน กาชาดแล้วเนี่ยก็ถือว่าได้ไปพักผ่อนแล้วก็ได้กระจายรายได้สู่ชุมชน
ครับ
นะครับก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การท่องเที่ยวแล้วก็ วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ชาวจังหวัดกาญเนี่ยดีขึ้นในมิติอีกมิติหนึ่ง
ครับ
นะครับก็ฝากเชิญชวนทุกท่านครับผม
ครับทั้งสองท่านก็ถือว่าได้เชิญชวนไปแล้วผมขอเชิญชวนอีกหนึ่งครั้งเมืองกาญของเราน่าเที่ยวมากครับก็ขอเชิญชวนให้พี่น้องชาวกาญจนบุรีและใกล้เคียงมาเที่ยวงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควก็จะมีทั้งไฮไลท์เด่นๆอย่างงานแสดงแสงสีเสียงทุกคืนเว้นแค่2วัน วันเสาร์มี2รอบด้วยซ้ำรวมถึงยังมีพวกร้านค้ามากกว่า500ร้านค้าที่จะมาให้เลือกซื้อเลือกชิมกันได้แล้วก็มีการแสดง โดรนแปลอักษรมากกว่า500ลำ ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เด็ดๆนะครับแล้วก็เมื่อกี้ที่ท่านรองพูดก็คือมาเที่ยวงานสะพานแล้วมาเข้าเมืองกาญแล้วยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นเชิงธรรมชาติอย่างเช่นน้ำตกมีเขื่อนมีหลายเขื่อนด้วยแล้วก็จะมีสะพานมอญรวมถึง จุดเช็คอินตอนนี้ที่พลาดไม่ได้อย่างสกายวอล์กอยู่ในเมืองกาญของเรานี่เองก็เชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวกาญจนบุรีนะครับกับงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดประจำปี 2567 ปีนี้ครับยังไงวันนี้ถือว่าข้อมูลครบถ้วนครับขอขอบพระคุณทั้งสองท่านครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรณภพ เพียงสิมมาและท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดครับท่านประสิทธิ์ปิ่นบุญที่ทั้งสองท่านให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราในวันนี้ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ
วันนี้หมดเวลาของรายการคุยหลังข่าวแล้วครับเราทั้ง3คนพร้อมด้วยทีมงาน NBT ภาคกลางขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ